โรงเรียนบ้านก้อนเส้ายินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประเมินประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ในหน้าที่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นาย siwara buengkai ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านก้อนเส้า โรงเรียนบ้านก้อนเส้า เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสอง หมู่ สาม ตำบลหนองกุง อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี ประพฤติดี มีคุณธรรม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เจ็ด คน มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่สิบแปด คน ปัจจุบันมีนาย siwara buengkai เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านก้อนเส้าได้กำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านก้อนเส้ามีระบบการบริหารจัดการที่เอื้อต่อการพัฒนา โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม สร้างผู้เรียนให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน และมีความสามารถในการแข่งขันมุ่งสู่สากล มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีคุณธรรมนำความรู้ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมบนพื้นฐานความพอเพียงอย่างมีความสุข ด้านพันธกิจ หนึ่ง ปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ให้ร่มรื่นสวยงาม เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สอง ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาให้มีความรู้ความสามารถเต็มประสิทธิภาพ สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ ประชากรในวัยเรียนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเสมอภาค ห้า มีการสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม หก มีการระดมทรัพยากรเพื่อจัดทำห้องเรียนอนุบาลและจ้างบุคลากรทางการศึกษา ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน เป็นอย่างดี สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านก้อนเส้าได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยการประเมินผลการใช้หลักสูตร ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความสอดคล้องต่อความต้องการของชุมชนและผู้เรียน การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ มีคำสั่งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และวิชาการ มีกระบวนการนิเทศการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีคะแนนเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ มีค่าพัฒนาสูงกว่าเมื่อเทียบกับระดับประเทศ มีแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้ ปฏิทินการปฏิบัติงานของคณะครูและนิเทศ แผนการจัดการเรียนรู้ตามแผนที่กำหนด เพื่อติดตามประเมินผลปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง มีระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการประเมินผลตามสภาพจริง และสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ โรงเรียนจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม มีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้เพียงพอต่อความต้องการของครูและนักเรียนและชุมชนที่มาใช้บริการ สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านก้อนเส้า ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ น่าเรียน มีการจัดห้องเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน จนได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ได้มีการสร้างปรับปรุงห้องเรียนอนุบาล ขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งห้องเรียน เพื่อเพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน ซึ่งได้งบประมาณจากการระดมทรัพยากรของผู้ปกครอง ชุมชนบ้านก้อนเส้า ให้บริการกับ ซี อี โอ บูรพาโนนคูณ เช่นการประชุมสัญจร ผู้บริหารสถานศึกษาในกลุ่ม ซี อี โอ บูรพาโนนคูณ และการประชุมผู้บริหารในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาในตำบลหนองกุง ตลอดจนให้บริการสถานที่แก่ชุมชนและผู้มาขอใช้บริการ การบริหารกิจการนักเรียน จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อทราบถึงปัญหาความเป็นอยู่ การมอบเงินทุนอุดหนุนนักเรียน ทุนเสมอภาคทางการศึกษา ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน โดยผู้นำชุมชนในเขตบริการและศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านก้อนเส้า สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเอง เพิ่มความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคล เหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีกับผู้เรียน ครู และผู้ปกครอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านก้อนเส้า ได้เป็นคณะทำงานจัดทำเครื่องมือวิจัยการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ด้านจิตสาธารณะ โดยใช้กระบวนการลูกเสือสำหรับนักเรียนในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นคณะกรรมการออกนิเทศติดตามโครงการโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เป็นผู้อำนวยการฝึก การอบรมหลักสูตร ผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ขั้นความรู้เบื้องต้น การเข้าอบรม สัมมนา และศึกษาจากเอกสารต่างๆ จนผลงานเป็นที่ประจักษ์ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจต่อตนเองและสถานศึกษา อาทิเช่น ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น สายผู้บริหารสถานศึกษา ทั้งนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านก้อนเส้ายังคงพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการเรียนการสอนสู่คุณภาพของผู้เรียน อีกทั้งยังส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถ คุณธรรม จริยธรรม ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านก้อนเส้า ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในด้านต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนอ่านออกและเขียนได้ ส่งเสริมให้มีห้องเรียนคุณภาพ ส่งเสริมให้มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน อีกทั้งพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียน ให้สะอาดร่มรื่น ปลอดภัย และน่าอยู่น่าเรียน